สวัสดีค่ะ เน็ตค่ะ วันนี้นะคะเน็ตอยู่ในงาน Lambda Design Contest นะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่ได้รับเลือกจากคณะกรรมการ Startup Voucher นะคะ ซึ่งเราค่ะจะสัญจรไปหาเพื่อนๆทั้ง สี่ ภาคกันเลยทีเดียว ครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งแรกนะคะ เราจัดที่ร้าน Home of Maker ชั้น สี่ ศูนย์การค้า Fortune Town ของเรานั่นเอง ถ้าไงค่ะเดี๋ยวตามเน็ตเข้าไปดูบรรยากาศในงานกันเลยนะคะ
เราเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ บริษัทนะฮะผลงานตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ ผลงานที่ทางคณะกรรมการทางสวทช ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยเลือกคัดแล้วว่าใช่มันเป็นสิ่งที่สตาร์ทอัพจริง แล้วมันก็ช่วยพัฒนาประเทศชาติจริงนะครับ เราก็เลยได้เงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลส่วนหนึ่ง แล้วก็ของเราเองด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำโครงการ Lambda Startup นะครับ โดยการที่โครงการไอ้ Lambda Design Contest เนี่ยเราจะจัดไปทั่วทุกภาคของประเทศเลยนะเราต้องการให้คนในประเทศเราเนี่ยทั่วถึงด้วยนะครับ แล้วเราก็เปิดไป เอ อี ซี อีกด้วยนะฮะเรามีโครงการที่จะไปลาวไปสิงคโปร์ไปประเทศต่างๆ รอบๆข้างเรานะโดยเอาเอาแผนการเนี้ย การอบรมตัวเนี้ยการแข่งขัน contest ตัวเนี้ยเอาไปเผยแพร่ทุกๆภาคทุกๆที่ของในในอาเซียนด้วยนะครับ
ค่ะและโครงการของเราครั้งนี้นะคะ มีเด็กๆให้ความสนใจกันเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์ผู้ปกครองท่านหนึ่งนะคะ ที่พาน้องมาอบรมโครงการนี้เหมือนกันว่ารู้สึกยังไงทำไมถึงได้ อยากให้น้องมาอบรมโครงการดีๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสอบถามนิดนึงทำไมถึงได้อยากให้น้องมาอบรมโครงการดีๆแบบนี้คะ
อ๋อ พอดีโครงการนี้มันช่วยพัฒนาเอ่อสมองของน้องๆนะคะ
อ่าแล้วถามคุณแม่นิดนึงค่ะแล้วรู้ในส่วนของข่าวโครงการดีๆแบบนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อ พอดีอาจารย์ที่สันติสุข ค่ะอ่าอาจารย์ ที่สันติสุขสอนอยู่ที่นั่นก็อาจารย์แนะนำมา
อืมเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนของคุณลูกแนะนำมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากอบรมด้วยโครงการดีๆแบบนี้มากนะคะ สามารถเข้าร่วมอบรมฟรีได้เลยเพียงแค่เพื่อนๆนะคะ มีชุด Starter Kit นะคะ เป็นชุด Lambda Starter Kit ชุดนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ก็สามารถอบรมเข้าร่วมโครงการฟรีๆดีๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ที่มาร่วมอบรมโครงการ Lambda Design Contest นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าไงเรามาถามกันดีกว่าว่ามาจากที่ไหนแล้วก็ทราบข่าวกันกิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้ยังไงนะคะแล้วก็ในส่วนของการอบรมวันนี้นะคะ ได้ความรู้อะไรไปบ้างค่ะ
ค่ะเอ่อก็ จริงๆเคยทำงานอยู่แถวนี้ค่ะแต่ว่าที่ทราบข่าวอบรมก็คือเพื่อนรู้จักเอ่อเอ่อเพื่อนชวนมาค่ะแล้วก็คือเคยเรียนสมัยเรียนจบวิศวะค่ะสมัยเรียนเคยเรียน programming อยู่แล้วแล้วชอบแต่ว่าไม่ได้เรียนสาย ภาคคอมอะค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วบรรยากาศการเรียนวันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกสนานไหมคะ
ก็ก็สนุกดีคือเข้าใจง่ายน่าจะพอไปต่อได้ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อ่า เรามาดูผู้ร่วมอบรมรุ่นเล็กกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเขามาจากที่ไหนกัน แล้วก็อบรมวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้มาจากที่ไหนครับ
โรงเรียนสันติสุขครับ
อ๋อ อันนี้ถามหน่อยว่าแล้วรู้จักการอบรมอันนี้ได้ยังไง รู้ว่ามีอบรมอย่างนี้ได้ยังไงครับ
คุณครูบอก
คุณครูบอกครับ อ๋อ คุณครูบอกเนาะ อ่า แล้วอบรมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ได้เรียนกันเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแต่ก็เข้าใจอยู่
อ๋อ ก็เข้าใจอยู่เนาะ แล้วสนุกสนานไหมคะ พี่ฟาร์มสอนสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกครับ
สนุกครับเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เน็ตก็อยู่กับ ซี อี โอ บริษัท Gravitech นะคะ นั่นก็คือพี่แพนของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวถ้าไงเรามาลองถามกันเลยดีกว่าว่า โครงการ Lambda Design Contest ของเราเนี่ย มีความเป็นมายังไงและก็มันดียังไงนะคะ สวัสดีค่ะพี่แพน เดี๋ยวถ้าไงลองพูดถึงโครงการ Lambda Design Contest นิดนึงนะคะ ว่ามันเป็นมาไงแล้วก็ดียังไงนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ น้องเนทครับ โครงการ Lambda Design Contest ของเรานะครับ ได้รับการสนับสนุนมาจากภาครัฐนะครับ คือโครงการ Startup Voucher นะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ หรือว่า service ของคนไทยนะครับ ที่ได้คัดสรรได้คัดเลือกมาจากคณะกรรมการแล้วว่าเป็นสุดยอดของฝีมือนะครับ โดยได้รับการคัดเลือกมา ห้าสิบ บริษัทนะครับ ซึ่ง Lambda Design Contest โครงการของเราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ บริษัทนั้นด้วยนะครับ โดยตัว Design Contest ของเราเนี่ยเราจะจัดสัญจรไปทุกทั่วทุกภาคของประเทศนะครับ รวมถึงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วย ไปเปิดกว้าง เอ อี ซี ให้คนเขารู้ว่าผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่ได้ทำออกมาเนี่ยนะครับ สามารถไปสู่ตลาดโลกได้นะครับ และเราก็มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบดีไซน์ตั้งใจทำมันขึ้นมาเนี่ยจะเป็นผลประโยชน์ต่อให้คนเอาไปต่อยอดและไปทำงานธุรกิจต่างๆได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศงาน Lambda Design Contest นะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็มาได้ที่ร้าน Home of Maker เลย เรายังมีกิจกรรมวันพรุ่งนี้กันอีกวันหนึ่ง และเพื่อนๆค่ะที่อยู่ภาคต่างๆ เราอย่างที่บอกไว้เลย เราจะสัญจรไปหาเพื่อนๆทั้ง สี่ ภาคนะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ว่าเราจะไปภาคไหนวันไหน ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท GravitechThai ดอท คอม ได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันในงานนะคะ